เขาถามว่ามุสลิมแต่งงานกับคนกาเฟรแต่ว่า
อืม
ต้องมีการรดน้ำสังเจิมหน้าผากทำเหมือนศาสนาพุทธแล้วค่อยมานิกะห์แบบอิสลาม
อือฮึ
ลักษณะแบบนี้ถือว่าตกศาสนาหรือไม่ควรทำอย่างไร
ในการปฏิบัติอันนี้ถามดีมากเลยเนี่ย
อันนี้กลัวว่าเขาต้องรีบใช้แน่เลย
คืออย่างนี้บางคนเนี่ย คิดว่าบอก ยอมเสียไปก่อน เดี๋ยวเพื่อจะให้ได้เขาเข้ามา
ครับ
หลักคิดอย่างนี้ผิด เพราะการที่เราจะได้ผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นมุสลิมแล้วเรายอมที่จะไปทำในสิ่งที่เป็นความเชื่อในศาสนาของเขา ถึงขั้นตกถามว่าตกมุรตัดไหมเนี่ยมันเกิดคำถามว่าไอการรดน้ำสัง ไอการเจิมหน้าผากเนี่ยมันมาจากฐานความเชื่อไหม
มา
มาจากฐานความเชื่อ
ครับ
มันเป็นรูปแบบความเชื่อทางศาสนาเขาไหม
เป็น
เป็นเรื่องเฉพาะที่เขาทำในศาสนาของเขาใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรายินดียินยอมในการที่จะทำอย่างนั้นแปลว่าสถานะของความเป็นมุสลิมของเราเนี่ยหมดแล้ว
ก็ผมเสริมงี้แล้วกันถ้าเกิดเรายอมตั้งแต่วินาทีแรกตรงนี้นะครับ เชื่อว่า ต่อจากนี้การใช้ชีวิตเนี่ยคงต้องยอมอีกหลายอย่าง
คือถ้าจุดเริ่มต้นมันบอกว่าต้องทำอย่างนี้ก่อนแปลว่าต้องยอมไปเป็นผู้ปฏิเสธก่อน แล้วถึงจะมาเป็นผู้ศรัทธาทีหลังเนี่ยผมว่าเริ่มต้นก็ผิดแล้ว คือเริ่มต้นก็ผิดแล้ว
ครับ
แล้วถ้าผู้หญิงคนไหนก็ตามแต่สร้างเงื่อนไขนี้ว่าถ้าจะให้ฉันไปเป็นมุสลิมเนี่ยคุณต้องมาทำอย่างนี้เกี่ยวกับฉันก่อนเนี่ยผมบอกว่าอันเนี้ยคนที่เป็นมุสลิมเองเนี่ยต้องยุติตัวเองเด็ดขาด
ครับ
เพราะ มันไม่ได้หมายถึงเราดึงเขาเข้ามาได้นะแปลว่าเราถูกดึงออกไปก่อนแล้ว คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็ถลาไปแล้ว
ครับ
แล้วเราอยู่จะบอกว่าเดี๋ยวทีหลังค่อยดึงเขาเข้ามาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องยากทีนี้ทางออกของมันคือผมเข้าใจนะว่า
เข้าใจ
ในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีมันยอมได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่อย่าลืมว่าสิ่งเดียวที่เราต้องไม่ยอมและไม่มีอะไรเหนือสิ่งนี้คือศาสนา ไม่มีอะไรที่จะมายิ่งใหญ่มากเท่าศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นถ้าหากว่าจะต้องแลก ต้องทำอย่างนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งคนหรือความรักเนี่ยผมว่าหลักคิดนี้ผิดละ ต้องตั้งต้นกันใหม่ละแล้วก็ มันจะทำให้ชีวิตคู่มีบารักัตได้ยังไงอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตคู่มีความจำเริญได้ยังไงอ่ะเพราะเริ่มต้นมามันก็ผิดแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมบอกได้เลยว่าถ้าเรายอม แปลว่า ทำผิดตั้งแต่แรก เพื่อที่จะให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการและเป็นความผิดถึงขั้น ไม่เป็นมุสลิมคือสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมเนี่ยอันนี้น่ากลัวมากครับ
ก็จะรักคนที่เรารักมากกว่ารักอัลลอฮ์และรอซูลนี่
อันนี้น่ากลัว
ต้องน่ากลัวแต่ว่า อันนี้เผื่อเป็นบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังทดสอบใครที่อยู่ในลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมเผื่อพูดเผื่อว่า ถ้าเกิดว่าเป็นบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราสามารถที่จะผ่านในกรณีอย่างที่เราปฏิบัติอย่างที่อาจารย์มีนได้บอกเนี่ยอัลลอฮฺจะมอบสิ่งที่ดีกว่าให้กับเราก็ได้
คือถ้าถามว่าทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย แล้วถ้าเขาจะมานิกะห์
อืม
โดยที่ทั้งคู่มาเป็นมุสลิม ผมไม่ได้บอกว่าการที่เป็นมุสลิมของเขาเนี่ยสามารถนิกะห์ได้เนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้ปฏิเสธนะ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีการประเมินคนทั้งสองแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาเริ่มต้นในการที่จะมาเป็นมุสลิมเนี่ยมันสมบูรณ์ถูกต้อง แล้วมันเหมาะในการที่จะมาดำเนินการเรื่องนี้ไหม
อืม
คืออย่าลืมว่าคนที่ตกมุรตัดไป
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็มายอมรับนับถือศาสนาอิสลามคือกลับมาสู่ศาสนาใหม่แล้วก็อีหม่านศรัทธาเนี่ยก็ถือว่าไอ้ส่วนที่ผ่านมามันยุติอันนั้นถูกต้อง
อืม
แต่ถามว่าไอ้การกลับมาเนี่ย คือศาสนาไม่ใช่เรื่องของการกลับมากลับไป
อืมอันนั้นมันเจตนาไป
มันเป็นเรื่องของ
นี่มันเจตนาไปนะใช่
ต้องเข้าใจนะคือไอ้คนที่มันหลงผิดไปแล้วถึงขั้นมุรตัดไปเนี่ยแล้วเขาสำนึกได้แล้วเขากลับมาเป็นมุสลิมเนี่ยอันนี้อีกเรื่องนึงนะ
ครับ เอาบ้าตัว อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ถือว่าในสิ่งที่เขากลับมาเป็นสิ่งที่ดีถูกต้อง แต่ว่าเราเจตนาที่จะไปทำ
อันนี้เราตั้งใจไปเลย
แล้วก็เพื่อที่จะกลับมาเนี่ยอันนี้น่ากลัวฮะ
มันเหมือนตั้งใจ ใช่
อันนี้บอกเลยว่าอย่าทำเลย
อัลยูบิลลาฮิมินซาลิกนะครับ
เพราะว่ามันไม่คุ้มกัน
ครับ
นะฮะมันไม่คุ้มกัน
ก็ขอบคุณอาจารย์มีนเหมเสริมนะ